พี่กลัวอะไรเคลียร์อ่ะแป๊บนึงเคลียร์อ่ะไอ้รุ่นกลางอากาศนะป่ะ
เฮ้ยหรือว่า
รุ่นของกลางอากาศแล้วเนี่ย อยากจะบอกว่าเรานี่เราไม่ได้มาเล่นกับสองคนนานมากเลยแล้วรู้สึกเก่งๆทำตัวไม่ค่อยถูกเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
คือเมื่อก่อนเราเล่นกันบ่อยมากแล้วนะไอ้เกมอย่างเงี้ยแล้วก็หารถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ตีลังกา3รอบแบบว่ามันโคตรเท่เลยยุคสมัยนั้นอ่ะ
เออแล้วถ้าทำตอนนี้จะ work ไหม
ว่าไม่น่า work เท่าไหร่มันไม่ค่อยฮาแล้วคนมันรู้กันเยอะเลยพอเราได้มอเตอร์ไซค์อ่ะ
แต่อาจจะได้แชมป์ป่ะเพราะว่าคนไม่ค่อยเจอนะมันมีแต่คนจริงจังไงไม่ค่อยเจออะไรอย่างเงี้ย
เราเคยได้แชมป์เมื่อนานมาแล้วแต่มันก็นานมาแล้วอ่ะคือกูรู้สึกว่าเราควรจะหาอะไรทำใหม่ๆอ่ะที่ไม่ใช่แบบไม่ได้แชมป์แล้วก็ไม่ได้ตีลังกาด้วยอาจจะหา เครื่องบินไหม
เออว่ะ
เครื่องบินแบบว่ากูขี่เครื่องบินแล้วมึงก็ยิงบาซูก้าลงมาจากอากาศไหมแต่ว่าแบบทิ้งระเบิดไง
เออ โฉบลงมานะ
bomber อ่ะ แบบ bomber ลงมากูบินเฉียดแล้วมึงยิงลงมาแล้วก็แบบได้ kill อ่ะแล้วก็เข้าวงแล้วก็ชนะเลยอ่ะ มันจะเกินฝีมือเกินไปหรือเปล่าวะมันจะเกินความพยายามเกินไปหรือเปล่าวะ
มียาไหม
ไม่มี
เอาไป
ใช้เองไม่น่าเชื่อเลยว่ามึงจะแบ่งยาให้กู
เอาก็มีเวลาไม่มีก็บอกไม่มีไง ไม่เคยอมอ่ะ
มึงกล้าพูดไม่อายปากนะว่ามึงไม่เคยอมอ่ะ
จริงเอา
อย่าให้กูแฉเรื่องเก่าๆทั้งหมดนะที่เคยทำอะไรไว้ว่ามึงไม่เคยอมของอ่ะแล้วพอมึงตายแล้วศพอ่ะข้างในมียาแบบใช้ได้ยันเกมหน้า มีทั้งกระสุนมีทุกอย่างแต่ไม่เคยให้กูอ่ะอย่าให้กูพูดนะพี่อย่าให้มันต้องแตกคอเลยนะ
โอเคโอเคกูยอมแล้ว
มึงเคยอมใช่ไหม
เออไม่
ไอ้เหี้ยดิไม่ยอมรับอ่ะ
ดาวจะพูดจะพูด
อมก็บอกว่าอมไม่อายไม่ต้องไปอาย
โอเคโอเคโอเค
เคยอมไหม
ไม่
ไอ้เหี้ยมึงสารภาพมาดิมึงเคยอ่ะ
เฉพาะตาที่มีเจมก็ได้อะ เฉพาะตาที่มีเจม
เฮ้ย เราไม่เคยใช้เหี้ยนี่ตีลังกาปะวะ
เฮ้ยอะไร มันขับได้เหรอ
นี่ไง
เฮ้ยมันมีจริงเหรอคันนี้ปกติมันจะตั้งไว้รถพังๆไหมเหรอพังๆไม่เหม็นอะ
มันจะมีเวอร์ชันที่สำหรับไว้ขับได้ด้วยเว้ย พี่
อะไรอะไรอะไร อะไร
มีคนยิงแล้วนะมีคนยิงมาในโกดังอ่ะ อุ้ยนี่ไงน็อกไปเลยโดนน็อกไปเลย
กูยิงระเบิดเลย เก่งว่ะ
กูจะเล่นเป็นลูกซองแบบ UMP นะมึงคิดว่าไงว่าแบบ meta ไม่มีใครเคยทำเลยไง
กูเล่นลูกซองเหมือนกันนะผมสายเดียวกันเลย
ขี้กอล์ฟอ่ะ แท้จริงจะเลียนแบบดิ <laughs> พี่ทำไมไม่เล่น double UMP อ่ะ
เออไม่ดีอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ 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 บูไม่มียาแล้วกูไม่มียา
เราจะต้องยิงมันนะพี่เพื่อที่ว่าเราจะได้หายาจากมันไง
เออกูมีลูกซองนะเราระยะประชิดไหม
โอเคระยะประชิด มันมาแล้วพี่มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ตามมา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 
กูได้ลูกซองนะขอประชิดหน่อย
นี่ไงเจอลูกศรเข้าไป
เฮ้ยมึงทำได้ยังไงวะ
เจอเข้าไปดิหูมันมีอะไรนี่ emergency pick up พี่
โอ้ยเอ้ยเราบินบูมเราบิน
เราบินเข้าวงได้พี่
เฮ้ยเราบินเข้าวงเลยเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไปรุดของเลยแม่ขอบวงเลยนี่
เฮ้ยโอ้โหมาแล้วกูพร้อมละ
ดูจิกตายสุดยอดเลยตอนเนี้ย โล่งมากโล่งมาก
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ลูกซองได้ผลมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่เราต้องเล่นระยะอย่างนั้นไว้คนอย่างเราอะ
กูเขียนว่าคนอย่างเราที่สุดเลยคนอย่างกูมันเป็นยังไงวะ ไปเลยมาเกี่ยวพวกกูเลย พร้อม standby และโดนสเปรย์ตาย โอ้ยไปแล้วพี่เราจะแบบบินดูลาดเราก่อนไหม
เออบินแบบไปสุดทางเลยไหมล่ะ
ได้เลย
ไอ้บินอยู่บนฟ้านานๆเลยไหมพอเราปุ๊บเรากดล่มเลยแล้วกด control เลยไง
แล้วก็แบบว่าเราหามุมดีๆแล้วก็ลงไปด้านหลังตุ๋ยหลังมันใช่ไหม
เออ
เฮ้ยมึงดูมี airdrop ยิงไปไฟอยู่บนฟ้าเห็นป่ะ
เห็นหมดเลยอ่ะเอ้ยเราไม่เคยตายบนอากาศกันเลยนะ
ตายด้วยระดับความสูงนี่ไม่ต้องชุบเลยกูบอกเลย
เฮ้ยลองเลยเว้ย เนี่ยกด control ยาวๆเลย
ลองดูก็ได้เลย
นี่กลางร่มเลย
ในกลางลมเลย
แล้วกด control อยู่นานๆเลย
โอ้เรากำลังเป็นโคตร spy เลยอ่ะโคตรสายลับอ่ะ
เออโคตรสายลับอ่ะ เฮ้ยยิง
โอ้เห็นเฮ้ยเราเห็นจุดมาเลยพี่เราเห็นจุดมาเลย
ข้างล่างเลย เออเลยมาเลยฉลาดมากเป็นการเล่นที่ฉลาดมาก
ไม่เคยเล่นอย่างนี้มาก่อนเลยบอยบินโอบีเราบิน
รักไก่
เป็นวงกลมโคตรเท่เลย
เรามีโคตรนานเลย โอ้
เฮ้ยกว่าจะรู้ตัวอีกทีว่าก็บีบแล้วมั้งเนี่ยมาดูกันโอ้โหเขาเรียกว่าวิหกประสาน
เป็นวงกลม
มึงคิดยังไงกับตรง flare มันอะเราไปวิหกประสานตรง flare มันวะพี่ แบบวิหกประสาน
จะดี เฮ้ยเครื่องบินมันมาแล้วนะเครื่องบินมันมาแล้ว
เฮ้ย ถ้าเราสามารถขี่ airdrop ได้ไหมขี่ airdrop ลงไปแล้วยิงเลยอะ
เออ
เพื่อเราทำได้ไหมนั่นเครื่องบินมันกำลังมา
เฮ้ยแต่คนมันไม่ค่อยมองฟ้านะผมเดี๋ยวเราลงไปพร้อม airdrop มันเลยไหม
เออก็ได้
ลงไปแล้วยิงมันเลยเวี่ยงตายหมดตี้เลย
เนี่ยพี่มึงเตรียมตัวกลับลำเลยเนี่ยค่อยๆกดทนไปหา
โอเค
airdrop เลย
โอเค
เออแล้วเราก็ลงไปพร้อม
บนหายเดี๋ยว
airdrop เลยอ่ะ
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ยเปิดตัว
tactical
แบบสโตนโค
airdrop ไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวลงมาพร้อม airdrop แล้วนะ
ไปดิ
ไป
โอเคไปแล้วโอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
มีคนยิงมีคนยิง
ใช่อะ
คนยิงกูบูมเสียงกระสุนผ่านหัวเลยเฮ้ยผิดแผนผิดแผน
ไม่พี่กูจะขี่ airdrop แล้วพี่กูระยะกูทำได้เว้ยพี่
บูมมายิงกูอยู่บูม
กูอะไรขี่ airdrop แป๊บนึงขี่ airdrop ไอ้ลุ้นกลางอากาศได้ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยหรือว่า
ลุ้นของกลางอากาศแล้วเนี่ย
เฮ้ยลูกกาอากาศเออ
ไอ้กูตก
ไอ้บูม
ไอ้พี่ช่วยดิ
โคตรเท่เลย
กูเกี่ยวแอนดรอไม่เป็น
ไอ้กูมาชุบปุ๊บมันไม่รู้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 
เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้
ไอ้เป้กูตาย
ไอ้เหี้ยคนโง่ ว่าเพื่อนลงไหนวะ
ลงสะพาน อะโหลบริช ไอ้เหี้ยนี่หัวเราะภาษาอังกฤษกูอ่ะมึงกล้าหัวเราะความพยายามในการพูดภาษาอังกฤษกู
ไอ้เหมือนมึงลงไอ้เหมือนมึงเล่นแบบ pubg เจอคนไทยอะโหลสะพาน
ฮัลโหลบริช
สะพานที่เฉย
go bridge and camping โอเค โอเคมิว <laughs> มิวไม่คุยเดี๋ยวรู้ว่าภาษาอังกฤษกาก
เฮ้ยมึงเห็นเรือลำใหญ่ไหมดูดิ
ฮะ
มันทุกคอนเทนเนอร์เราขึ้นได้ไหมวะ
ไหนกูไม่เห็น
ต้องทะเลอ่ะมันมีเรือไปดูไหม
ไปกันไหม เดี๋ยวลูดบ้านตรงนี้เสร็จปุ๊บสีหลังเราไปเลยป่ะ
โอเคโอเคโอเคไปเลย
มึงคิดยังไงกับการขับเรือดักวะแบบขับเรืออยู่นอกวงเรื่อยๆอ่ะเป็นโจรสลัดอ่ะ
เออวะไม่เคยเล่นเลยนะ
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่เห็นด้วยทุกอย่าง เห็นด้วยทุกอย่างเลย <laughs> มึงไม่ต้องเห็นด้วยกูทุกอย่างเลยไหมอ่ะ ปฏิเสธบ้างดิ เฮ้ยมีใครขับเรือตรงนั้นวะ เฮ้ย
แล้วกูบอกแล้วเรือลำนั้นน่ะเรือลำนั้นแหละ
มันเอาไปเร็ว
ไม่ใช่มันมีคนขับอยู่แล้วเว้ยบูมเรือลำนั้นอ่ะมันเป็น NPC เว้ย
เรือ NPC เหรอแย่แล้วพี่กูของโคตรฟูเลยเพื่อนกูไม่อยากตายเลย
เฮ้ยโอ้ ไม่มีอะไรเลยวะ
ไม่อยากตายเลยตอนนี้ไม่อยากเล่นแบบขำๆแล้วอ่ะ
จริงจัง
ยกเลิกแผนเรือไหม
ไปเรือแต่เล่นจริงจังไหม
<laughs> ไม่อยู่ในการคำนวณมาก่อนว่าไปเรือแต่เล่นจริงจังต้องเล่นยังไงวะ
ก็ตั้งใจเล่นไง
แต่ไปเรือ
แต่ไปเรือ
แค่ไปเรือก็ไม่ตั้งใจเล่นอะไรโง่
ไปเรือแต่ว่าจอดเรือไว้ล่ะ ไม่ขับเรือไง แต่ไปให้ถึงที่ก่อนอ่ะ
แล้วเอาเรือมาทำไม
ก็ไปให้ถึงที่ แล้วก็ดำน้ำไง เออซยู
พูดอะไรก็ไม่น่าเชื่อถือทั้งนั้นเลยตอนนี้โอเคเรียบร้อยเรามีกระสุนแล้วเรามีทุกอย่างแล้วตอนนี้เราก็ได้เวลาเฉิดฉายหาเรือ
โอ้
โอ้ ใช้ได้ไหมลำนี้ ใช้ไม่ได้เออ เหี้ยหัวเราะกูได้เหี้ยดิ ไม่ต้องดูถูกสติปัญญากู แล้วมันจะชนเราตายไปวะ
เฮ้ยแต่ถ้าต่อให้เราขึ้นไม่ได้เราก็ว่ายไปมอลต้าได้นะบูม
เออ ขึ้นได้ปะ
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ เป็นใบพัดนี่ตัดกูเลยเอา
มีไหม <laughs> อะไรของมึงเนี่ย
เมื่อกี้กูเจอใบพัดมันว่ายใส่ไม่เป็นไรด้วยแล้วเราจะขึ้นได้ยังไงวะเฮ้ยมันจอดบูม
เออมันจอด
เฮ้ยเทียบท่า
ขึ้นมา
รอบหน้า
รอบนี้ก็ได้ถ้าขึ้นฝั่งอาทันแน่ๆ
เฮ้ยจอด
ไปมันบีบแต่แล้วมันกำลังจะไปแล้วเร็วๆ
รอกับ มันรอกับตัน
ทัน เก็บอาวุธวิ่งเลยไปแล้ว เฮ้ยขอขึ้นหน่อย อย่าเพิ่งไปคุณซันเจ
ไปแล้วไปแล้ว
โอเคพี่เราจะรออีกรอบนึงพี่เราจะรออีกรอบนึง
เฮ้ยรอ รอ
นี่มันเล่นเพื่อความสนุกชัดๆถ้ามันมาจอดแล้วกูถูกยิงตายกูจะเลิกเล่นเลยนะกูสารอขนาดนี้แล้ว
โอเค
มันไม่ให้กูทำตามความฝันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอเค
มาแล้วกูได้ขี่แน่เนี่ยตรงนี้เทียบท่าพอดีเป๊ะเราก็จะได้ขึ้นพอดีไง แล้วเราก็จะอยู่แต่บนเรือที่ตลอดไปเลยไหมอ่ะ
ได้ดิ
แต่วงบีบนะ
ลองดูเผื่อขับได้ แต่เรามีแผนสองไงไม่เป็นไรขับไม่ได้ไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไรถ้าขับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรดูดิมันมีช่องข้างๆให้เราให้เรา
ไอ้บุ้มหลัง บุ้มเฮ้ยมีคนมาได้ยังไงวะอยากขึ้นเหมือนกันเหรอ
ไอ้พี่ยิงได้ยิงได้พี่ยิงมันได้พี่
กูเปลี่ยนกระสุนอยู่เออกูจัดการได้กูจัดการได้บุ้ม
พี่
อย่ากดดันกูอย่ากดดันกู
ไอ้พี่จบกู
เฮ้ยกูชุบ
เร็ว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  แล้วกูอยากขึ้นเรือไอ้พี่เรืออยู่แค่ข้างหลังเองอนาคตของเราอยู่ข้างหลัง
ไอ้บูมขึ้นเลยไปเลยบูมกูแทงให้เดี๋ยวกูยิงมันเอง ไป ตาย
พี่ดีก่อนพี่รีบขึ้น
ฆ่ามันกูจะฆ่ามันกูจะฆ่ามัน
พี่ ไอ้พี่กูไฟไหม้พี่ ไอ้พี่กูไฟไหม้ข้างหลัง
บูมกูจะฆ่ามันบูม
ไอ้พี่ ไอ้พี่ ไอ้
ไม่ได้ทำอะไรเลย
แม่ง